คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคย อีกหนึ่งตัวตึงนักลานหนึ่งตัวละครที่น่าจะเปิดหาไว้ใช้ใน ไอ ดี นี่คือตัวละคร damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามที่เก่งมาก เก่งมากในบางทีมในบางกรณีถ้าเกิดว่าทีมนั้นสามารถตอบโจทย์ให้หลานยายคนนี้ มีโอกาสได้ทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามแบบ Power Monster ได้ครับ ไม่เป็นการรอช้าเราไปดูหนึ่งแนวทางหนึ่งการแชร์ประสบการณ์กับหนึ่งตัวละครที่มีชื่อว่า ORORON ในคลิปนี้กันเลยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
อาจจะหา damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามดีๆ สักตัวหนึ่งกรณีที่หาตัวละครสี่ดาว ถ้าเกิดเรามีน้องฟิตเราจะนึกถึงตัวละครตัวนั้นเป็นอันดับแรก แต่ในทีมที่ตัว damage หลักเกี่ยวข้องกับพรวิญญาณราตรีในทีมที่เน้นทำปฏิกิริยา หรือมีความเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า หรือเป็นทีมที่มีการทำปฏิกิริยา Lunar Charge ตัวละครอย่างพีโอคนนี้ผมจะนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยครับ ORORON หรือพีโอตัวละครสี่ดาววิชั่นสายฟ้า สังกัดภูมิภาคนักล่าถ้าเกิดเราตอบโจทย์เงื่อนไข damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามแบบฟ้าผ่าหัวของพี่โอเขาตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมายืน act ท่าบนสนามก็อย่างได้ครับ เดี๋ยวขอสรุปแบบง่ายๆเลยสำหรับผมนะครับพี่โอเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายเล่นง่าย damage มี สามารถทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามได้หลายตัวพร้อมกัน แถมยังมีประโยชน์ในด้านการสำรวจ แต่สิ่งที่ผมกล่าวมาเหล่านี้เราจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เมื่อพี่โอไปอยู่ในทีมที่ตัว damage หลักไม่มีความเกี่ยวข้องกับพรวิญญาณราตรี หรือไปอยู่ในทีมที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันกับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า หรือว่า Lunar Charge ครับ และสำหรับพี่โอในคลิปนี้เราจะมานำเสนอเป็นสาย damage นอกสนาม ที่เน้นใช้งานพรสวรรค์ติดตัวทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนาม และก็มีการใช้งานทั้ง skill ธาตุและก็ skill ulti แต่การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีแบบปกติของตัวละครตัวนี้ เราก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่แฝงมาในลักษณะของการชาร์จโจมตีไอสิ่งนี้เรามีโอกาสได้ใช้อยู่ มันเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของพรสวรรค์ติดตัวพิเศษ ประจำตัวละครภูมิภาคนักล่านโดยเฉพาะเผ่าลมราตรี เดี๋ยวตรงจุดนี้เราค่อยไปว่ากันอีกทีในหัวข้อพรสวรรค์ติดตัวนั้นนะครับแต่คราวนี้เรามาดู skill ธาตุของพี่เขาก่อน เมื่อพี่โอ ทำการกด skill ธาตุหนึ่งครั้งก็จะมีการปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา บางสิ่งบางอย่างที่ว่านั้นถูกระบุชื่อไว้ว่าลูกแก้ววิญญาณ ลูกแก้ววิญญาณเมื่อถูกปล่อยออกมาจะไปสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าแก่ monster ความเสียหายที่ว่านี้มันจะมีพลังพรวิญญาณราตรีแฝงอยู่ และการสร้างความเสียหายของลูกแก้ววิญญาณที่ว่านี้ ถ้าเกิดเราไปปล่อยใส่กลุ่ม monster ลูกแก้ววิญญาณมันจะกระดอนสร้างความเสียหายแก่ monster ได้พื้นฐานอยู่ที่ สาม ครั้ง แต่การกระดอนในหนึ่งรอบการปล่อยมันไม่สามารถไปสร้างความเสียหายแก่ monster ที่ซ้ำกันได้ครับ และไม่ว่าจะเป็นการปล่อยใส่ monster เป็นกลุ่มหรือว่า monster อยู่เพียงแค่ตัวเดียว cooldown มันจะนับอยู่ที่ สิบห้า วิเท่ากัน และมีการ drop อณูธาตุสายฟ้าได้เหมือนกันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เม็ดครับ ไม่เพียงแค่นั้น skill ธาตุมันจะไปมีความสามารถเพิ่มเติม เมื่อเราปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวเลเวล เจ็ดสิบ หลังจากพี่โอปล่อย skill ธาตุปล่อยลูกแก้ววิญญาณไปสร้างความเสียหายแก่ monster ตัวของพี่โอจะได้รับ buff ที่มีชื่อว่าตราสำแดงวิญญาณ ตราสำแดงวิญญาณนี้มันจะมีระยะเวลาคงอยู่อยู่ที่ สิบห้า วินาที และมีผลต่อตัวละครที่อยู่บนสนามและก็พี่โอ เมื่อพี่โอมี buff นี้อยู่แล้วตัวละครบนสนามทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีหรือทุ่มโจมตีถูกศัตรู ตัวละครตัวนั้นจะได้รับการฟื้นฟูพลังงานเป็นตัวเลข สาม หน่วย และในกรณีที่พี่โออยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ พี่เขาจะได้รับการฟื้นฟูพลังงานเป็นตัวเลข สาม หน่วยเช่นกัน เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่งวิ และสามารถเกิดขึ้นได้สูงสุดเพียงแค่ สาม ครั้งต่อ หนึ่ง รอบการแสดงผลครับ คราวนี้เรามาดู skill ulti ของพี่เขากัน เมื่อพี่โอทำการกด skill ulti หนึ่งครั้ง ตัวของเขาก็จะโยนลูกแก้ววิญญาณออกไป สร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าเป็นวงกว้าง ความเสียหายนี้จะมีพลังพรวิญญาณราตรีแฝงอยู่ ก็หมายความว่าเราขว้าง ulti ใส่บอสต้นไม้ขว้างใส่ในช่วงจังหวะที่บอสมันขออาหาร มันก็จะกลายเป็นหนึ่งในช่องทางที่ทำให้บอสมันอิ่มเร็วขึ้น แถมเจ้าวงเครื่องเสียงหรือ ulti ของพี่โอที่ปรากฏนี้ มันยังมีผลล่อลวง monster ให้ไปโจมตีมันได้อีก แต่การล่อลวงที่ว่านี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ส่งผลต่อ monster ประเภทบอสนะครับ ulti ของพี่โอกินพลังงานธาตุต่อการกดหนึ่งครั้ง หกสิบ หน่วย มีระยะเวลาคงอยู่บนสนาม เก้า วินาที และมี cooldown ต่อการกดหนึ่งครั้งอยู่ที่ สิบห้า วิครับ คราวนี้เรามาดู skill damage นอกสนามของพี่โอที่ถือว่าเป็น landmark สำหรับตัวละครตัวนี้ พรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล สี่สิบ ผมขออธิบายแบบนี้แล้วกัน อารมณ์มันจะคล้ายคลึงประมาณเติมมาแล้วก็ใช้ไป เติมอะไรเติมค่าพรวิญญาณราตรี ใช้อะไรใช้ค่าพรวิญญาณราตรีในการผ่าหัว monster damage นอกสนามแบบผ่าหัว monster ที่ว่านี้จะมีตัวคูณอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีของพี่โอ สามารถผ่าได้หนึ่งรอบต่อ หนึ่งจุดแปด วินาที และสามารถผ่าได้พร้อมกันถึง สี่ เป้าหมาย แต่การผ่าหัว monster ที่ว่านี้มันไม่ได้อยู่ๆแล้วมันผ่าเลย ตัวละครในทีมต้องทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือว่า Lunar Charge หรือมีการสร้างความเสียหายที่มีพรวิญญาณราตรีแฝงอยู่ใส่ monster ครับ แล้วการเติมเติมได้อย่างไรเติมได้หลายช่องทาง ช่องทางแรกเติมได้เยอะสุดเมื่อเกิดเหตุการณ์วิญญาณราตรีประทุ ช่องทางที่สองภายในระยะเวลา สิบห้า วินาที หลังจากที่พี่โอใช้ skill ธาตุใส่ monster เมื่อมีการสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าหรือว่าธาตุน้ำใส่ monster มันก็จะเป็นการเติมค่าพรวิญญาณราตรีให้แก่พี่โอ ซึ่งช่องทางนี้สามารถเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ ครั้ง ต่อ หนึ่ง รอบเอฟเฟกต์สิบห้า วิครับ และการเติมมาใช้ไปที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าพี่โอจะไม่ได้ยืนอยู่บนสนามก็ตาม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงแรกผมถึงพูดว่าพี่โอไม่จำเป็นต้องมายืนแอคท่าบนสนามก็ยังได้ครับลำดับต่อไปมาอยู่กันที่พรสวรรค์ติดตัวพิเศษประจำตัวละครภูมิภาคนักล่าของพี่โอนั้นจะแตกต่างไปจากตัวละครเผ่าอื่นนิดนึง ถ้าเกิดพูดให้ถูกต้องก็คือเผ่าลมราตรีมันจะมีอะไรที่แตกต่างไปจากเผ่าอื่นนิดนึงเอฟเฟกต์แรกก็คือเมื่ออยู่กลางอากาศแล้วมีตัวละครเผ่าลมราตรีอยู่ในทีม สังเกตที่ปุ่มสลับตัวตรงตัวละครตัวนั้นมันจะมีปุ่มเรืองแสงอยู่ เมื่อเรากดปุ๊บก็จะเกิดเอฟเฟกต์ถ่ายโอนวิญญาณสลับตัวมาเป็นตัวละครตัวนั้นและขึ้นไปอยู่ที่สูงมากกว่าเดิมครับเอฟเฟกต์ที่สองเมื่อทำการชาร์จโจมตี สังเกตได้ว่ามันจะมีวงแหวนวิญญาณสีม่วงปรากฏอยู่ การทำแบบนี้สามารถทำได้ทุกภูมิภาค แต่ประโยชน์ของวงแหวนที่ว่านี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ puzzle ในภูมิภาคนักล่าและก็เป็นประโยชน์ในการเคลียร์บอสบางตัว ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เอาไว้ใช้เพิ่มความสะดวกสบาย ในการทำลายร่างแยกน้ำแข็งของบอสจอมเวทหญิง เมื่อบอสตัวนั้นมันปล่อยร่างแยกออกมา ให้เราทำการสแกนใส่ร่างแยกของมัน ร่างแยกของมันก็จะยืนนิ่งๆ ให้เราไปละลายได้สะดวกมากขึ้นครับเอฟเฟกต์ที่สามเมื่อเรากดปุ่มกระโดดค้าง ตัวละครจากเผ่านี้มันจะกระโดดขึ้นที่สูงได้สะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งตรงจุดนี้มีประโยชน์ด้านการสำรวจและสามารถใช้ได้ทุกภูมิภาค ไม่เพียงแค่นั้นเรายังสามารถทำการชาร์จยิงได้กลางอากาศ แต่การลอยตัวชาร์จยิงกลางอากาศตรงจุดนี้ แม้ว่าจะสามารถทำได้ทุกภูมิภาค แต่ถ้าเกิดเราอยู่นอกภูมิภาคนักล่ามันจะกินพลังงานกาย แต่ถ้าเกิดอยู่ในนักล่ามันจะกินพลังงานโฟจิสตันแทนครับลำดับต่อไปแนวทางอัพพรสวรรค์ ถ้าเกิดคุณอยาก save ทรัพยากรแล้วหวังแค่ damage จากติดตัวซีซีจะไม่ลงทุนกับพรสวรรค์เลยก็ยังได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากลงทุนพรสวรรค์ผมแนะนำให้อัพ skill ulti นำรองลงมาก็เป็น skill ท่าส่วนการโจมตีปกตินั้น ก็คือแล้วแต่ศรัทธาของเราเลยครับลำดับต่อไปอธิบายกลุ่มดาว C ที่หนึ่งของพี่โอ เพิ่มการกระดอนของ skill ธาตุอีกสองครั้ง จากเดิมสูงสุดแค่สามก็จะกลายเป็นห้าและศัตรูที่ถูก skill ธาตุนี้สร้างความเสียหาย ก็จะได้รับ debuff สนธยาราตรี เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที debuff ที่ว่านี้จะทำให้ศัตรูที่ได้รับมันไป โดนความเสียหายแบบฟ้าผ่าหัวของติดตัว สี่สิบ แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ C ที่สองหลังจากพี่โอปล่อย skill ulti ตัวพี่โอเองจะได้รับ buff จิตวิญญาณขั้นสูง ผลของ buff ที่ว่านี้ก็คือ เมื่อปล่อย ulti ไปปุ๊บพี่โอจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุสายฟ้าไปก่อนเลย แปดเปอร์เซ็นต์และจะได้เพิ่มเติมอีก แปด ปดเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งศัตรูที่ไม่ซ้ำเดิมที่โดน skill ulti นี้โจมตีใส่ครับหนึ่งตัวไม่ซ้ำเดิมหมายความว่าอย่างไร สมมุตินะครับสมมุติว่าเราไปปล่อย ulti ใส่ monster ที่มีอยู่เพียงแค่ตัวเดียว จังหวะปล่อยได้มาก่อนเลย แปดเปอร์เซ็นต์ และได้เพิ่มเติมมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ulti ที่ว่านั้นโจมตีถูก monster ตัวนั้นไม่ว่าจะโจมตีถูกกี่ครั้งก็ตามก็ได้เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันถ้าเกิดเราปล่อย ulti ไปโจมตี monster ที่มีอยู่อย่างน้อยสามตัว จังหวะปล่อยได้ไปก่อนเลย แปดเปอร์เซ็นต์ ulti โจมตีโดน monster สามตัวก็คือเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ อีกสามครั้ง รวมของเก่ามันก็จะเป็นจุดสูงสุดที่สามารถเพิ่มได้ นั่นก็คือสามารถเพิ่มโบนัสธาตุสายฟ้าจากกลุ่มดาวนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่ที่สามเลเวล skill ulti เพิ่มขึ้นอีกสามเลเวล สี่ที่สี่เพิ่มความเร็วในการหมุนของ skill ulti ผลลัพธ์จากการเพิ่มความเร็วทำให้องค์รวม damage จาก skill ulti สูงขึ้น แถมจังหวะที่พี่โอปล่อย skill ulti ไป ตัวของพี่เขาจะได้รับพลังงานธาตุคืนมาเป็นตัวเลขแปดหน่วยด้วยครับ สี่ที่ห้าเพิ่มเลเวล skill ธาตุอีกสามเลเวล สี่ที่หกหลังจากเกิดเอฟเฟกต์ damage นอกสนามจากติดตัว สี่สิบ ก็คือหลังจากที่ฟ้าผ่าหัวลง monster ทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมและที่เข้าร่วมการต่อสู้ณขณะนั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เก้า วินาที สิบเปอร์เซ็นต์ นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึงสามขั้น โดยแต่ละขั้นจะมีการคิดระยะเวลาคงอยู่แยกกัน ไม่เพียงแค่นั้นจังหวะที่เราปล่อย skill ulti ของพี่โอ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่คล้ายคลึงกับติดตัว สี่สิบ มาหนึ่งครั้ง ลักษณะในการทำ damage มันจะเป็นการผ่าหัว monster เหมือนกัน แต่ damage นั้นจะคิดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมจากของติดตัว สี่สิบ ครับ ลำดับต่อไปอาวุธและ artifact แนะนำสำหรับอาวุธแนะนำนั้นผมขอพูดแบบรวมๆกว้างๆแล้วกัน พื้นฐานแล้วมันจะเป็นธนูคันไหนก็ได้ที่มีค่ารองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือจะใช้ที่มีค่ารองเป็นอัตรา cri ความแรง cri หรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็ยังได้ และก็จะดีมากขึ้นถ้าเกิดเอฟเฟกต์ของธนูคันนั้น มันไปเพิ่มค่าพลังที่มีความจำเป็นสำหรับพี่โอ หรือมีเอฟเฟกต์ทำให้ damage นอกสนามที่พี่โอปล่อยออกมา สามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นธนูสี่ดาว Limited Alley Hunter ธนูที่ให้ค่ารองเป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์และก็มีเอฟเฟกต์พูดโดยสรุปก็คือ เมื่อตัวละครที่ใส่ธนูคันนี้ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ damage จากตัวละครตัวนั้นก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ มันเป็นอะไรที่ลงตัวเป๊ะจะให้พูดว่าธนูคันนี้เป็นประจำตัวของพี่เขา มันก็สามารถพูดแบบนั้นได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้มีธนูคันนี้ และไม่รู้ว่าจะไปใส่ธนูคันไหนดี ธนูฟาโวกับธนูรี skill ก็เป็นตัวเลือกที่ใส่ให้กับพี่โอได้เช่นกันครับ ก็อย่างน้อยๆสำหรับใครที่อยากกด skill ulti ของพี่เขา ธนูพวกนี้มันมีค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงาน ค่า cost ulti ของพี่เขาก็ไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว ถ้าเกิดใส่ธนูเหล่านี้ เราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสค่าฟื้นฟูพลังงานจาก orb รอง artifact มากครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีธนูห้าดาวเหลือ ลือๆที่ยังไม่ได้มีเจ้าของแม้ว่าเอฟเฟกต์ของธนูคันนั้นมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับพีโอเท่าไรแต่พวกอาวุธห้าดาว
แต่
base พลังโจมตีส่วนใหญ่จะสูงกว่าสี่ดาวอยู่แล้วเอาธนูคันนั้นมาใส่กับพี่เขามันก็ดีกว่าทิ้งไว้ในคลังครับในส่วนของเซต artifact แนะนำนั้นแนะนำอยู่เพียงแค่เซตเดียวนั่นก็คือการใส่สี่ชิ้น Cinder City แปลงร่างให้ตัวละคร damage นอกสนามตัวนี้ไม่ได้มีเพียงแค่
ไม่
damage นอกสนามและการเพิ่มพลังโจมตีจากสี่ที่หกอย่างเดียวแต่ยังสามารถเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้องกับการทำปฏิกิริยาธาตุที่ผู้ใส่ไปข้องเกี่ยวครับเพื่อใครเข้าใจผิดไปข้องเกี่ยวที่ว่านี้ก็คือ
ว้าว
damage จากผู้ใส่ไปทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุสมมติว่าผู้ใส่ไปข้องเกี่ยวกับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าตัวละครทั้งหมดในทีมก็จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุน้ำและก็ธาตุสายฟ้าเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อผู้ใส่เป็นตัวละครที่มาจากภูมิภาคนักลานครับและสำหรับใครที่ยังฟาร์ม artifact ทองได้ไม่คุ้มค่ายังไม่ได้มีเวลาฟาร์มเซตนี้หรือยังไปไม่ถึงดันที่จะฟาร์มก็ให้ใส่แบบผสมตอบโจทย์ status สำคัญไปก่อนนะครับมาในส่วนของออฟหลัก artifact แนะนำหมวกอัตรา cri พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าความแรง cri ถ้วยโบนัสความเสียหายสายฟ้าหรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สำหรับขนนกและดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ให้หาออฟรองเน้นอัตรา cri พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ความแรง cri และฟื้นฟูพลังงานนะครับ พี โอ ของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆ ส่วนค่าพลังอย่างอื่นในหน้านี้ไม่ต้องไปดูก็ได้ อัตรา cri ห้าสิบห้า ความแรง cri เก้าสิบเอ็ด ฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทำไว้ประมาณนี้เล่นสองไฟฟ้ากด ulti ได้ค่อนข้างบ่อยเลยครับ โบนัสความเสียหายธาตุสายฟ้า สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อาวุธที่ผมเลือกใช้เป็นคันธนูตระกูลคลื่น เซต artifact เป็น สี่ ชิ้น Cinder City กลุ่มดาวผมมีพี่เขาจนถึง C ที่ หก ส่วนการลงทุนพรสวรรค์ก็ดังตามที่เห็นเลยครับ เมื่อเราปั่นพีโอเสร็จแล้วลงทุนกับพี่เขาเสร็จแล้วเราจะเอาพี่เขาไปอยู่ในทีมไหนดี ง่ายๆเลยครับ พี่เขาสามารถอยู่ได้ทุกทีม Tracer หรือก็คือทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือว่า Lunar Charge หรือเป็นทีมที่มีปฏิกิริยาพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง และก็สามารถอยู่ได้ทุกทีมที่ตัว damage หลักสามารถสร้างความเสียหายที่มีพรวิญญาณราตรีแฝงอยู่ได้ ซึ่งส่วนตัวผมมักจะเล่นพี่โอคู่กับชาสกาเพราะเจชาสกาสามารถโจมตีได้หลายธาตุพร้อมกัน ส่งผลให้เจชาสกาเน้นใส่ถ้วยเป็นพลังโจมตี ไม่ได้ใส่เจาะจงเป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง ตัวละครตัวนี้เลยมักจะขาด damage ในช่อง damage ธาตุทำให้พี่โอที่ใส่เซต Cinder City เลยสามารถเติมโบนัสความเสียหายธาตุที่เจเขาขาดได้พอดีเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับหลานยายคนนี้ณปัจจุบันนี้ทีมชาสกาทีม Lunar Charge หรือว่าชาร์จไฟฟ้าของผม ตัวละครตัวนี้จะเป็นหนึ่งใน key man เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนสำคัญ ที่ทำให้ทีมที่ผมกล่าวมานั้นมันมีความเปล่งประกายมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้นสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือว่าติชมอะไร สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้างหรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ผมต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครกำลังคิดจะเติมเกมก็อย่าลืมคิดถึงร้าน Richman Shop นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ